กราบสวัสดีทุกคนกันด้วย พวกผม Action Channel Master TV กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้ว กันใน map ที่มีชื่อว่า Happy Oof Day นะครับผมเกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญครับ ที่ออกมาหลายปีแล้วแหละ แต่ความสยองขวัญของมันนั้นยังคงเป็นอมตะ จนผมมาเจอเกมนี้เข้าครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของเกมเนี้ย ไม่ได้บอกครับ ไม่ได้บอกตาม description แต่ดู โอ้โห เข้ามาข้างในรู้เลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับนี่ มีอูฟ มาต้อนรับเราถึงที่เลยครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นงานวันเกิดนะ เกมนี้คนน่าจะน่ากลัวมากๆเลยครับ นั้นเราไปเริ่มกันเลยฮะ อะไรเนี่ย เกมนี้โคตรจะน่ากลัว และก็มีเลือด มีความตาย มี jump scare มีเสียงที่ค่อนข้างสยองนัก ถ้าคุณอายุต่ำกว่า 13 หรือคุณยังไม่มี หรือคุณยังไม่สบายใจเกี่ยวกับเกมผี ฉันปรารถนาไปอย่างสูงว่าอย่าเล่นเกมนี้ เอาแล้วไง แค่คำเตือนก็เขย่าขวัญแล้วอะ ไปกันครับ Chapter 1 House of Blood เพื่อนคุณได้ชวนคุณเนี่ย ไปบ้านร้างสีเหลืองหลังหนึ่งครับ เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดปาร์ตี้ของคุณ ในอีกไม่ช้าคุณก็ได้รู้ว่า บ้านหลังเนี้ย เหมือนมีวิญญาณที่ชื่อว่าอุ๊บตามไล่ล่าอยู่เหรอ มันกินความเป็นและความตาย มันกินความกลัวและความตาย คุณจะทำลายอุ๊บและช่วยเหลือเพื่อนของคุณได้หรือไม่ หรือคุณจะพบกับ เหตุการณ์น่าสยดสยอง ที่จะออกไปจากที่นี่ มันอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าจะจบเกมนี้ยังไง โอเคครับ ประมาณนี้ผมเล่าไปฮะอาจจะมีติดติดขัดขัดๆหน่อยต้องขออภัยนะฮะ อาจจะขาดช่วงไปบ้างไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตัดเอา Loading the game มาเกมนี้น่าสนใจมากครับ น่าจะประมาณเหมือนลิกกี้แรดมั้ง แบบว่า น่ากลัวแบบไม่รู้เรื่อง เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าให้ผมเดา loading loading the game โอเคครับ มาแล้ว welcome to chapter 1 House of Blood บ้านสีเลือดครับ เกมนี้ก็จะกล่าวถึงว่าเราต้องไปหาของขวัญครับดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแบบเหมือนมีแบบ รางวัลเก็บ อยู่ตามทางครับ เราต้องเก็บมันมาเพื่อแต่งบ้านเพื่อสะสมแต้มประมาณนี้เหรอ ไปนะครับเฮ้ยมีตัวละครผมด้วยว่ะ มาแล้วครับ กด play ครับ โอ้โห มีโหมดให้เลือกด้วย normal มีความน่ากลัวที่น้อยลงเลือดไม่มาก มี jump scare อยู่ไม่ค่อยมาก ง่ายต่อการผ่าน มีความน่ากลัว เยอะ มีเลือดเยอะ โคตรยาก puzzle และ challenge นี่แม่งก็โคตรยากเหมือนกัน โอ้โห เล่นด้วยตัวคุณ มาครับ ระดับผมต้อง extreme คือต้องบอกก่อนว่าเกมเนี้ย ไม่ได้แปลว่าปุบปับคุณจะเข้ามาได้เลย คือบางคนอาจจะเข้าได้เว้ย คือเราต้องเข้ากลุ่มก่อน ใช่ต้องเข้ากลุ่มก่อน เพราะตอนแรกที่ผมมาเล่นเนี่ย นั่นแหละ2011 สิงหาคม ทำไมเฮ้ยมีตัวละครผมเดินด้วยวะ มาปุ๊บ ทำไม อุ้ย ว่าไงเด็กน้อยว่าไงเด็กน้อย อย่ากลัวไปเลยฉันชื่อว่าอุ๊ฟแล้วคุณล่ะ ผมชื่อ Action CH1 ครับ ทำไมจะลักพาตัวกูเหรอ โอ้นั่นเป็นชื่อที่ดีมากเลยนะ สีแดงเป็นสีที่นายชอบใช่ไหม เพราะคุณดูเหมือนตื่นเต้นกับดอกไม้สีแดงนั่นนะ โอ้ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันรักสีแดงและสีแดงเป็นสีที่ฉันชอบ ทำไม เฮ้ยเข้ามานี่สิ ฉันมีอะไรให้นายดูอ่ะ เอ้ยกูเดินไปด้วยว่ะเฮ้ย เข้ามาใกล้กว่านี้สิ นายคงไม่อยากพลาดสิ่งนี้แน่ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตามเป็นกัน เฮ้ยเดินมาอ้าว อะไรแก๊งลักพาตัวเหรอ ก็อ๋อ You can run but you can't hide อุ๊ฟแกวิ่งได้แต่แกซ่อนไม่ได้หรอก อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นตำรวจครับอันนี้น่าจะเป็นฆาตกรครับทำไม มันเดินมาหาเราคนนี้ยิงโดนโอ้โอ้ ไอ้ตายอย่างนี้เหรอ พระเจ้าช่วย มันมีคนมาทักเราครับน่าจะลักพาตัวเราก็มีใครไม่รู้มาเห็น7 ปีต่อมา มีอะไรเนี่ย7 ปีต่อมาโอ้โห กันยาวันที่7 2018นี่คือวันเกิดของคุณ Action CH 1แต่จริงๆไม่ใช่วันเกิดผมนะผมเกิด9 กรกฎาคมนี้เป็นในเกมไม่เฉย วันเกิดของคุณ Action CH 1ปาร์ตี้นี้โดนจัดโดยเพื่อนของคุณประมาณ 2-3 คน อ๋อชื่อเพื่อนครับ คนแรกนูบลาย คนที่2แอนดรูฟคนที่3นูบสัน <laughs> คนที่4อิสราเบลอูฟ <laughs> ไอ้ยี่พ่อแม่มึงตั้งชื่อยังไงวะเนี่ยแล้วก็อูฟนาธาน <laughs> ครอบครัวของคุณนั้นก็ไปด้วยเหมือนกัน แต่คุณจะดีกว่านั้นถ้าคุณตื่นขึ้นมา หรือคุณกำลังไปสายแล้วนี่มัน9 โมงแล้วนะจำไว้ว่ายิ้ม และสนุก สนุกทุกเวลาประมาณนี้เปล่าไปครับ ตื่นสายใช่ไหมเนี่ยแล้วตลกชื่อเพื่อนสุดแล้ว โอเคครับ เสียงนาฬิกาปลุกครับ เฮ้ย ดังเว้ย Turn off ได้ด้วย โอเค โอเค โอ้โห Sensitivity เมาส์มึงทำมาได้แบบ สุดยอดมาก อุ๊บวอเป็นการป้องกันลิขสิทธิ์ที่ เถื่อนที่สุดเท่าที่เคยเจอมา นี่อะไร มีหมอน มีของเล่น Oof Simulator สำรวจครับ ในนี้มีอะไร ประตู ประตู ไปประตูใช่ไหม I should dress first ฉันควรใส่เสื้อก่อน อ๋อ เสื้อนี่น่าอยู่ในนี้นะครับ นี่พอเสื้อ ใส่ยัง ใส่เอ้ย ตรงนี้มีทางครับ เว้ย อะไร อะไรอะโหตกใจหมดเลย Happy Birthday Action Test 1 ฮ่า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 ทำกูตกใจหมดเลย น่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ Boy you are scare living oof out of me โอ้ยตกใจoofหมดเลย ไม่มีชั้นอย่างเงี้ยเหรอ คุณI have seen the on your face ฉันอยากเห็นสิ่งนั้นบนหน้าคุณอะความกลัวเหรอ We got you so good เราเจอคุณแล้ว ดีมากเลย โอ้หุบปากได้แล้วนะแอนดรู <laughs> ไอ้นี่ชื่อแอนดรูครับ ฉันจะอะไรยืนยันฉันจะเปิดงานเลยนะ นั่นเป็นอะไรที่โคตรสนุกเลยล่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะตอนเนี้ย ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น Well we've been planning your birthday party เรากำลังวางแผนวันเกิดคุณเลยล่ะ แย่เรารู้ว่า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอ่านไม่ออก เราอ๋ออ๋อประมาณว่าเรามีอะไรตื่นเต้นครับ ไปจัดงานที่บ้านร้างสีเหลืองกัน โอ้ นั่นเป็นสิ่งที่เจ๋งมากเลยนะ ฮ่าฮ่าใช่แล้วล่ะ เฮ้ย ออพอจุดโอ้อ่านไม่ออกขอโทษนะเพื่อน So what are you waiting? Let's go head out. แล้วแกรออยู่ล่ะ ไปกันเลย ไปข้างหน้าเลยโอเค alright meet you outside โอเค ไปเจอกันข้างนอกครับ ไปครับ ไปไปไปไม่หรอกผมไม่ขี้สงสัยดีกว่า ดูทรงแล้วไม่น่าจะ มีอะไรดี โอเคครับ เฮ้ยเพื่อนหยุดนิ่งทำไม มองเลยเนี่ย เด็กหาย นั่นภาพเด็กหายนี่ ถึงทุกวันนี้เขายังหาไม่เจอเลย ซึ่งเด็กหายเนี่ยมันอยู่ในรอบๆเมืองนี้นี่แหละ นั่นมันเป็นอะไรที่แปลกนะ แปลกสิ แล้วรออะไรอยู่เนี่ย Something strange is going on เหมือนมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นนะ อะไร We better head to the party that we can prepare. จะดีกว่านั้นถ้าเราไปที่ปาร์ตี้นะ เราสบายใจได้เลย Yes, let's go ไปครับคือรถตู้ครับรถตู้รถผมไม่ใช่รถตู้ดิรถเก๋งรถเก๋งจับเด็กครับ มาแล้วครับ เราน่าจะรถคันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นรถของพ่อแม่เรานะครับ นี่เหรอบ้านร้างสีเหลือง Come join party, we gonna have so much fun. โอ้โห เฮ้ย พวกมึงเดินไปกับกูได้ไหม แล้วสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นครับ แบบนี้เล่นได้แค่โอ้โห น่ากลัวชิบหายเลย I know like we this for party โอเค อันนี้มันสร้างมาเพื่อปาร์ตี้เราโดยเฉพาะ Why don't you go explore นุสัน และฉันจะคอยช่วยอยู่ข้างนอกในบ้านเอง เหมือนมันจะตามเราเข้ามาครับ เราไม่อยากสำรวจเลยว่ะ เอ้า เข้าไปไม่ได้น่าจะไปทางอื่นครับ หรือว่าไปได้ว่าต้องฟังสนทนาให้จบก่อนมั้ง เอาไรดีมากเลย โอเค มีเพื่อนไปด้วยแล้ว มา ไม่เหงาแล้วกู เปิดเข้าไป มีสวิตช์ด้วย เปิดสิครับว้ายตกใจเงาลูกโป่งหมด รู้สึกว่าบ้านหลังนี้เหมือนมีพลังงานบางอย่างนะ โอ้โห โคตรมืด พระเจ้าช่วย นี่มันเลือดปลอมนะ เมื่อกี้อ่านไม่ทันครับ ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ นี่อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรให้เก็บครับ ไปไปเฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะ โอ้โห มีนุ้มผูกคอตายครับ ผมว่าผมต้องเข้าไปแล้วล่ะ เข้าไปไม่ได้ครับ ปิดปิดปิด บอกเลยโคตรน่ากลัวครับ หันหลังมีแน่นอน เฮ้ย บ้านมีแค่นี้จริงดิ เฮ้ย เดินไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย ให้ไปไหนออกเหรอ ออกไม่ได้ครับ เอาแล้วให้ไปไหนเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ยนาย นี่เป็นรูปครับ เอาไปไม่ได้อะคืออะไรอะเปิดไฟก่อนเหรอ อ๋อโอเคโอเคเราเปิดไฟครับ แป๊บนะห้องนั้นมีให้เปิดไฟไหมวะ อ๋อ โอเคโอเคโอเค เปิดแล้วไปต่อได้ครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นั้นผมขอสำรวจห้องนี้ก่อนแล้วกัน พระเจ้าช่วย นั่นมืดมากเลยนะนั่น เปิดไฟห้องนี้ไม่มีอะไรครับแต่สำรวจก่อนดีกว่า มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีอะไรครับห้องนี้ เก้าอี้โคตรเท่เลยลอยได้ด้วย ดูจากรูปภาพแล้วน่าจะไปทางซ้ายก่อนดีกว่า โอเค โอ้โห อ่างน้ำยังเป็นเลือดเลย เปิดครับ โอ้โห โอเค ไปครับ ล็อกขอบดีกว่ากลัว หลังนี้ไม่มีอะไรฮะ แล้วเพื่อนยังอยู่ข้างนอกกันใช่ไหม เต้นกันด้วย มันเต้นกันด้วยเฮ้ยเพื่อนมันเข้าตามมาดิไอ้สองคนหายไปไหนไม่รู้ครับ อันนี้อะไรโดนไม่ได้ครับ ห้องสุดท้ายละ The door lock กุญแจ ใช่หรือไม่ กุญแจแน่นอนครับ เก้าอี้โยกได้ว่ะเฮ้ยขยับไม่ได้เฮ้ยเฮียตัวอะไรเนี่ย เอ้า เอา เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่อะไรอ่ะ มันไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหม โอเคครับท่านผู้ชมครับผมเล่นมา 3-4 รอบแล้วปรากฏว่าเหมือนเดิมทุกอย่างครับ นั่นก็เหมือนเดินเข้าไปโดนไอ้นี่ฆ่าเหมือนเดิมครับ จนผมได้พบความลับบางอย่างครับ มันเป็นเหมือนสวิตช์อะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยครับผมเจอมัน Do not touch me ถ้าเรากดปุ๊บ เรียบร้อยครับ เราจะเจอ การเล่นแบบแท้จริงครับ เฮ้ยเดินไปข้างนอกเลยวะไม่ได้ครับ โหเนี่ยครับนี่คือฉากจบอย่างแท้จริง และเป็นวิธีการเล่นแบบจริงๆด้วย The door is locked. Look like I need to find key now. โอเคโอเคโอเคกุญแจ กุญแจอีกแล้ว กุญแจตรงไหน ตรงนี้ไม่มีครับ กุญแจตรงไหนวะ หากุญแจครับ นี่ป่ะกุญแจใช่ด้วย ปึ๊บเจอแล้วครับกุญแจ โอเคครับโอ้โห หน้าบ้านครับแต่เป็นกลับหัว ยังไง นี่ก็เดินกระโดดได้ไหม กระโดดเข้าไปไม่ได้ด้วย ให้เราทำอะไรเนี่ย อัพ ขึ้นตรงนี้เหรอ โอ้โหไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย โคตรเนียนครับขั้นแรกเรากระโดดไปตรงลูกโป่งครับ โอเคครับ วิธีการขึ้นมาก็กระโดดขึ้นมาตรงลูกโป่งครับแล้วก็กระโดดมาตรงนี้เนี่ย ป้ายเล็กๆตรงนี้ครับให้อยู่ระหว่างกลางให้ได้กระโดดขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็ยากไหมถือว่ายากอยู่ครับ ไม่บอกนี่คือไม่รู้เลยนะเนี่ย ปาร์ตี้ครับข้างหน้า มีตัวอะไรไม่รู้รออยู่ครับก็เดินเดินไปตาม step ครับแล้วไงต่อ ทำไมมันจะวิ่งมา เรียบร้อยครับ แล้วก็ตายใช่ไหม ตายครับผมจะบอกว่า เกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับก็ขอให้เป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันฮะ มันไม่มีอะไรเลยคือมันจะเชื่อมไปยัง map อื่นครับเป็น map Happy Oof Day ครับซึ่งผมจะไม่เล่นแน่นอนครับเพราะว่า Alpha เนี่ยสนุกที่สุด ส่วนตัวเกมหลักเนี่ยที่ปล่อยมาแล้วเนี่ย ผมขอไม่เล่นแล้วกันครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ มันไม่สนุกอ่ะมันไม่สนุกมันแค่หาปริศนาหาฉากจบแค่นั้นครับมันไม่มีอะไรสนุกเลยฮะ ก็ Happy Oof Day map เนี้ยเป็น map Alpha ครับ น่ากลัวที่สุดครับก็สำหรับนี้ไปก่อนสวัสดีครับ